วันนี้เราจะมาที่ร้านเซเว่นที่เป็นเซเว่นมาสคอตโดยตรงนะจ๊ะ ร้านนี้จะเป็นร้านเซเว่นที่อยู่แถวซีเหมินนะคะ จะเป็นร้านที่ค่อนข้างจะพิเศษกว่าร้านเซเว่นทั่วๆไป ก็คือว่าในร้านเนี้ยเขาจะตกแต่งเป็นมาสคอตของเซเว่นทั้งหมด ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราเดินกันไปข้างใน ข้างในจะเป็นประมาณนี้ นี่น่ารักมากเลย น่ารัก ข้างในร้านก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ เขาจะ ตกแต่งเป็นร้าน ของเซเว่นโดยเฉพาะเลย ก็จะมีตัวมาสคอตของเซเว่นต่างๆนะคะ แล้วก็มีเสื้อ มีของที่ระลึกที่ขายได้ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปตุ๊กตาของเซเว่นแต่ละรุ่นที่เขาออกมานะคะ ที่เขาเคยทำออกมาขาย โอเค แล้วก็จะมีพวกกระเป๋า กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าพวกนี้นะคะ มีเสื้อ นี่พาดูตรงเพดาน เพดานน่ารักมาก เป็นรูปแมวของเซเว่น น่ารักมากเลย อันนี้เป็นตรงเพดานนะ เขาก็จะมีที่นั่งอะไรต่างๆ นั่งกินตรงนี้เราสามารถที่นั่งกินได้ นะจ๊ะ
และนี่ก็คือร้านเซเว่นนะคะที่อยู่ที่ซีเหมิน ถ้าใครจะมาก็ออกประตูหนึ่งเลี้ยวซ้ายเดินตรงมาได้เลยจ้า ก็จะเห็นน่ารักมาก